สวัสดีค่ะ แวะข้างทางหน่อยนะคะ เจอคุณยายกำลังสอยมะม่วงนะคะเพื่อนๆ มะม่วงจะวายแล้วนะคะ รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายนะคะ สอยอย่างระมัดระวังนะคะ เพราะว่าลูกเขาโตมากเลยนะคะ ก็จะมีแมลงจิกบนต้นนะคะ ทั้งนกทั้งแมลงนะคะ แต่ก็ปลอดภัยดีนะคะเพื่อนๆ ก็จะลำบากในการสอยเนาะ เพราะว่าสายไฟนะคะเพื่อนๆ ดูลูกเขานะคะ โตมากเลยนะคะ ครึ่งกิโลขึ้นไปนะคะ บางลูกนะคะ บางทีก็กิโลนึงนะคะ แต่รสชาติก็อมเปรี้ยวหวาน แหงนคอเลยล่ะค่ะ ก็ค่อยๆสอยเนาะ เพราะว่ามีสายไฟ ต้นนี้ไม่รู้ชื่ออะไรนะคะ เพราะว่าเจ้าของเขาก็ไม่รู้ชื่อเท่าไหร่ เพียงแต่ก็ได้พันธุ์มาปลูกนะคะ ประมาณสองต้นนี่แหละค่ะ ยายไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะมะม่วงเนี่ย แต่ก็เก็บไปลูกนึง ก็สวยงามนะคะ จะวายแล้วปีนี้นะคะ มะม่วงแบบบ้านๆนะคะ ไม่ได้เป็นมะม่วงสามฤดูนะคะเพื่อนๆ มะม่วงตามปีเขานะคะ ตามปีที่เขาเป็นนะคะ ก็จะมากหน่อยก็ช่วงเดือนเมษานะคะ ส่วนมากเขาจะเก็บไว้ให้ลูกหลานตอนเทศกาลมานะคะเพื่อนๆ ก็ขอบคุณทุกแรงแรงใจนะคะที่รับชม yy.สไตล์บ้านๆพาชมคุณยายสอยมะม่วงนะคะ บ๊ายบายค่ะสำหรับคลิปนี้